ฟอกผมระดับสิบหมายความว่ายังไงคะพี่ปุ๊กขา เคยไหมที่แบบซื้อสีกล่องมาสีเพี้ยน ร้านทำผม หรือร้านขายผลิตภัณฑ์บอกว่าจะต้องฟอกให้ได้เหลืองอ่อน หรือระดับสิบ คนซื้อสีไปทำเองดูงงใช่ไหมคะ วันนี้ พี่ปุ๊กนะคะมีตัว Color Treatment แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเองเยอะมาก และพี่ปุ๊กใช้คำนี้ลูกค้าจะงงโดยส่วนใหญ่ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะคะว่า การที่เราฟอกผมระดับสิบหมายความว่ายังไง อันดับแรกจะต้องรู้ก่อนว่า ระดับพื้นผมจะต้องมีสามระดับคือที่เราเห็นว่าเป็นดำน้ำตาลนะคะ ระดับนี้เรียกว่า ระดับสีดำหรือสีเข้มนะคะ ก็คือผมธรรมชาติที่ไม่เคยผ่านการทำสี อันที่สองคือระดับบลอนด์ที่เขาเรียกว่าบลอนด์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 คืออะไรอะไรก็บลอนด์นะคะ ก็คือโทนสีระดับเนี่ยจะประมาณระดับหกระดับเจ็ดระดับแปดตัวนี้เรียกว่าบลอนด์ส่วนนะคะบลอนด์ทองบลอนด์เขียวบลอนด์เทานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกประกาย ก็อันที่สามคือบลอนด์สว่างมาก ตัวคำว่าบลอนด์สว่างมาก ฟอกสีผมให้นะคะ ประมาณสัก สามถึงสี่ รอบหรือ สองถึงสาม รอบก็ได้แล้วแต่นะคะว่าใครฟอกนะคะ ความชำนาญประมาณไหน คำว่าฟอกผมระดับสิบคือตัวนี้ค่ะ ก็คือตัวสว่าง หลายคนฟอกผมแล้วยังเป็นส้มเหลืองยังเป็นเหลืองยังไม่ได้เรียกว่าระดับสิบนะคะ ระดับสิบคือการฟอกสีผมไม่ให้ติดไรเหลืองไรส้มนะคะ นั่นคือคำว่า ฟอกผมระดับสิบนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ และทำไมถึงมีความสำคัญว่าทำไมต้องมีระดับโน้นระดับนี้ระดับนั้นมีความสำคัญอย่างไร การที่เรียกระดับจะมีความสัมพันธ์กันก็คือหนึ่งการหักล้างสีไม่ได้หมายความว่าซื้อสีกล่องมาแล้วลงปุ๊บได้สีตามกล่อง อันนี้ไม่ใช่ จะต้องมีการหักล้างสี อันที่สองคือเรารู้สีที่เราต้องการแล้ว หัวใจที่สำคัญที่สุดคือต้องฟอกระดับไหนคีย์หัวใจหลักที่สำคัญนะคะว่า ตามภาษาช่างแหละ เขาจะเรียกระดับหกระดับเจ็ดระดับแปดหรือระดับสิบ แต่ว่าอันนี้พี่ปุ๊กมาบอกเล่าแบบง่ายๆ การฟอกผมระดับสิบนะมีความสำคัญคือสามารถ ลงสีประกายสีที่ชัดมากๆ เช่นตระกูลพาสเทล ตระกูลนีออน หรือต้องการที่สีแฟชั่นจ๋า นักแข่งสีฟอกผมให้เหลืองอ่อนมากที่สุด แต่โดยส่วนใหญ่การฟอกสีผมนะคะ ที่เป็นระดับบลอนด์ก็คือส้มเหลืองหรือเป็นเหลือง ตัวเนี้ยสำคัญคือเราสามารถลงประกายสีแล้วสีติดทนนานนะ แต่ว่าจะประกายสีชัดเหมือนระดับสิบไหม ไม่นะคะ แต่สีบลอนด์ระดับกลางเนี้ยนะคะ เราจะฟอกผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบ ถ้าเรียกระดับสีผมมีความสัมพันธ์ยังไง ทำไมถึงต้องฟอกสีผม เพราะว่าพื้นผมโดยส่วนใหญ่ที่เป็นเอเชียจะมีเม็ดสีแดงสีส้มเยอะ ถ้าเกิดเราลงสีไปแล้วสีที่เกิดขึ้นจะไม่ตรงตามความต้องการ ฉะนั้นขั้นตอนของการฟอกสีผมมีส่วนสำคัญมากกับประกายสีผมที่ชัด แต่วิธีที่ฟอกสีผมทำยังไงให้ผมเสียน้อย เราก็คือขึ้นอยู่กับส่วนผสมขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของตัวช่างนะคะ หรือการหาข้อมูลตัวเนี้ยสำคัญมาก หลายคนถามพี่ปุ๊กมานะคะว่าไม่ฟอกสีผม ผมเสียไหม สภาพผมแต่ละลูกค้าแต่ละท่านนะสภาพผมแตกต่างกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ฟอกสีผมหรือทำเคมี สภาพผมของเราจะต้องมีการปรับแล้วก็แก้ไข เช่น บางคนผมเส้นใหญ่ ถ้าเกิดทำสีลงนิดนึงผมจะอ่อนตัวลง และสามารถจัดทรงได้ง่าย บางคนผมชี้ฟูหยิกหยักโศกมาก สามารถยืดหรือทำเคราติน ก็จะทำให้ผมได้ทรงและแถมที่สำคัญที่สุดไม่เสียเวลาที่จะสวยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเส้นผมเรื่องอะไรสามารถโพสต์ลงใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะมาแบ่งปันหรือทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี